โหลวันนี้จะกินข้าวกับน้ำพริกอีแร้งลงเอามองไม่เห็น อันนี้ข้าว แล้วก็ปลาทูแกะเรียบร้อยแล้ว จะได้ไม่เสียเวลา แต่ว่าจะต้องมีก้างเพิ่ม ฉันว่าฉันเห็นหมดนะ ปลาทูคลุกไปซี ใส่น้ำพริกอีแร้งลงทีเด็ดของเรา แล้วก็คนเลย คนไปเรียบร้อยแล้ว อ้าว คนให้เข้ากัน เป็นแบบนี้ เป็นข้าวแมว ข้าวแมวเด็ก และเราก็จะใส่น้ำพริกอีแร้งลง น้ำพริกปลาชิงชังของเจ๊กวาง เป็นอะไรที่แซ่บที่สุดในโลก ใครกินเผ็ดไม่ได้ ห้ามสั่ง เพราะว่ากินไม่ได้ เผ็ดมาก แซ่บมาก อร่อยมาก ตัวปลามันจะเป็นค่อนข้างแบบว่าเป็นปลาที่เหมือนแบบจะออกเป็นตัวๆ เหมือนกรอบ แต่ไม่ได้เคี้ยวแล้วกรอบนะทุกคน มันจะเป็นแบบว่านึกออกไหม ตัวแบบกรึบๆ อะไรอย่างเงี้ย เคี้ยวแล้วกรึบๆ แต่ว่าแซ่บและเผ็ดมากที่สุด แล้วเราก็คนอีกทีหนึ่ง จะคนทีเดียวก็ได้ แล้วแต่ กินแค่เนี้ยแล้วก็น้ำพริกอ่ะ เฮ้ย เป็นเมนูที่อร่อยแบบไม่เบื่อ แล้วก็ผอมนะ ก่อนไปภูเก็ตกินอย่างนี้เลยนะ เนี่ย แค่เนี้ยก็คืออร่อยฟินที่สุด หลังๆ คือจะแบบแซ่บรุนแรงแล้ว เพราะก่อนหน้านั้นน่ะทำเขาก็กลัวว่าคนอื่นจะกินไม่ได้ แต่ทุกคนชอบแบบนี้ บอกว่าแบบนี้คืออร่อยที่สุด ยอมเผ็ด คือมันแซ่บมากทุกคน แล้วก็กินกับผักสด อร่อยมาก ถ้าใครไม่กินปลาทูก็กินปลาอย่างอื่นก็ได้ หรือว่ากินกับไข่เจียวก็ได้ ปลาพักหนึ่งเนี้ย รู้สึกว่ามันอร่อยแล้วมันไม่เบื่อเลยอะ ใครอยากกินก็ทักหาเจ๊กวางนะ เจ๊กวางเขาเปิดเป็นรอบๆ น้ำพริกอีแร้งลง ไลน์ @bknk13 ส่วนมากของที่จะรีวิวส่วนมากก็เป็นของเจ๊กวางก็คือแอดอันเดิมเลย bknk13 มีแอดอะ เจ๊กวางก็จะขายของที่คัดมาแล้วว่าอร่อย ไม่ทำให้คุณผิดหวัง เอาแค่นี้ เพราะเราไม่ได้มาทำเองไง คือเรารับของที่อร่อยมาขาย อร่อยมาก แล้วเดี๋ยวก็จะกินขนมสามเกลอ ปลาทูแท่งหรือกือโป๊ะ เอ้ย มีแต่ปลาทู คือมันอร่อยมากจริงๆอะเธอ ลูกหรือ คนที่สั่งไปจะต้องกลับมาสั่งอีก แล้วก็แบบ ทำไมมันแซ่บได้ขนาดนี้ แต่หยุดกินไม่ได้อะไรเงี้ย แต่จะกินเผ็ดเก่ง ดูก้างให้ดีนะ เนี่ยตัวปลามันจะเล็กๆ มันไม่ได้กรอบแบบ เป็นกรอบเป็นกือโป๊ะอย่างเงี้ย แต่ว่ามันจะค่อนข้างเผ็ดหน่อย แล้วฉ่ำน้ำมาก อร่อยแบบสุดใจอะ ต้องมีติดบ้านไว้นะ แล้วข้างหลังคืออย่างที่บอกอะแซ่บขึ้นอะ มันยิ่งทวีคูณ กินสองมื้อหมดกระปุก มาประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวไปจัดคลิปให้ดู อยากสั่งทักหาเจ๊กวางเลย บ๊ายบาย จุ๊บๆ